พระเยซูตรัสว่า การฟื้นฟูครั้งใหญ่กำลังมาหลังจากการปีติยินดี หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล ฉันรู้ว่าเธอกลัว ฉันรู้ว่าเธอรู้สึกอย่างไร ฉันเสียใจมากพระเจ้า เพื่ออะไร สงสัยว่าบางทีฉันอาจจะไม่ได้พูดกับคุณเกี่ยวกับการฟื้นฟูใช่ไหม ให้ฉันทำให้หัวใจของคุณสบายใจ จะไม่มีการฟื้นฟูจนกว่าคุณจะเข้าสู่ความปีติยินดี ใช่แล้ว การฟื้นฟูอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนจะพังทลาย และเราจะเทวิญญาณของเราออกมา แต่คุณเพิ่งถอดวิญญาณของคุณออกหรอ ประชากรของเราจะกลับใจใหม่โดยไม่มีพระองค์ได้อย่างไร มีเขียนไว้ว่า พระองค์ทรงสำนึกผิดในเรื่องบาปไม่ใช่หรือ และในเมื่อพระองค์เสด็จมา พระองค์จะทรงกระทำให้โลกสำนึกผิดในเรื่องบาป ความชอบธรรม และการพิพากษาในเรื่องบาป เพราะพวกเขาไม่เชื่อในเรา เรื่องการพิพากษา เพราะว่าโลกกำลังจะถูกพิพากษา วงเล็บจอห์นสิบหก คุณคงเห็นแล้วว่าพระองค์จะทรงปรากฏและทรงทำงานในการฟื้นฟูครั้งใหญ่ คุณเห็นความรักของฉันจำเป็นต้องมีการฟื้นฟู แต่จะตื้นเขินจริงๆ จนกว่าผู้คนจะถูกบังคับให้เห็นด้วยตนเองว่าทางของพวกเขาคือความตาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนของฉันและคนของคุณ เพราะมีเลือดชาวยิวที่สืบทอดมาทางเชื้อสายของมารดาของคุณ มันถูกซ่อนไว้อย่างดีเนื่องจากการข่มเหงแต่อย่างน้อย คุณก็เป็นชาวยิว ใช่แล้ว จริงๆ และฉันจะบอกว่าหลายคนมีสายเลือดยิวแต่ไม่รู้ แต่ฉันได้บอกกับคุณไปแล้วว่ามนุษย์ทุกคนจะเห็นเรามาบนเมฆแห่งสวรรค์ มนุษย์ทุกคนหมายถึงมนุษย์ทุกคน มันจะไม่ถูกซ่อนไว้ ไม่ ฉันตั้งใจที่จะเห็นคนของฉันร้องไห้ เพราะได้ปฏิเสธฉัน นั่นไม่ได้พูดว่าทุกเผ่าในโลกจะไว้ทุกข์หรือ เมื่อนั้น หมายสำคัญแห่งบุตรมนุษย์จะปรากฏขึ้นบนสวรรค์ แล้วทุกเผ่าในโลกจะคร่ำครวญ และจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาบนเมฆแห่งสวรรค์ ทรงฤทธานุภาพและพระสิริอันยิ่งใหญ่ วงเล็บเปิด มัทธิว ยี่สิบสี่จุดสามศูนย์ พระเจ้า หลายคนบอกว่านั่นเกี่ยวกับการเสด็จมาครั้งที่สองของคุณหรือ และเป็นความจริงที่คริสตจักรไม่ได้ถูกกล่าวถึงหลักจากจุดใดจุดหนึ่งในวิวรณ์ แต่ในวิวรณ์หนึ่งเมื่อจอห์นทักทายคริสตจักรทั้งเจ็ด พระองค์ทรงทำให้เราเป็นอาณาจักร เป็นปุโรหิตของพระเจ้าและพระบิดาของพระองค์ ขอพระเกียรติสิริและอานุภาพจงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจ สาธุ ดูเถิด พระองค์เสด็จมาพร้อมกับเมฆ และทุกนัยตาจะเห็นพระองค์แม้กระทั่งผู้ที่แทงพระองค์และทุกเผ่าในโลกจะไว้ทุกข์ เพราะพระองค์ ดังนั้นมันจะเป็นสาธุ องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าตรัสว่า เราเป็นอัลฟาและโอเมกาผู้ทรงเป็นอยู่ ผู้ทรงเป็นอยู่ และผู้ที่จะมาคือผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด วิวรณ์ หนึ่งจุดหกถึงแปด และหนังสือเล่มนี้เขียนตามลำดับเวลา ฉันตั้งใจที่จะให้คนของฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร หากปราศจากความรู้นี้ พวกเขาจะไม่สามารถกลับใจได้ เมื่อพวกเขาเห็นฉัน พวกเขาจะถูกฟาดจนถึงไขกระดูกด้วยความสำนึกผิดที่พวกเขาปฏิบัติเราด้วยความบาป พระเจ้า พระองค์ทรงทราบถึงความยากลำบากที่ข้าพระองค์ต้องเผชิญกับลำดับเหตุการณ์ในแมทธิว ฉันรู้ว่าคุณเข้าใจผิดเกี่ยวกับลำดับของสิ่งต่างๆ วิหารจะไม่ถูกสร้างขึ้นจนกว่าคุณจะจากไป แคล ฉันอยากให้คุณพักผ่อนในนี้ ฉันจะถูกพบเห็นในช่วงปิติยินดี ฉันจะไม่เหยียบพื้นโลก แต่ฉันจะถูกพบเห็นประชากรของฉันจะร้องไห้และคร่ำครวญที่ได้ปฏิเสธฉัน พวกเขาจะถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง คนต่างชาติจะถูกพาไปสวรรค์ จากนั้นนรกทั้งหมดจะหลุดออกจากโลก นั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ยาก ฉันรับรองกับคุณว่าซาตานจะไม่เสียเวลาในการดำเนินการตามแผนการอันชั่วร้ายของเขาและนำผู้ต่อต้านพระคริสต์ขึ้นสู่อำนาจ โลกจะเหมือนคนขี้เมาจริงๆ เครื่องเร่งความเร็วไม่เพียงแต่จะทำให้การจัดเรียงแม่เหล็กของขั้วโลกไม่พอใจเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อดาวเคราะห์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พร้อมกับการเข้าใกล้ของนิบิรุและดาวเคราะห์น้อยอีกด้วย ฉันไม่ได้บอกว่านรกทั้งหมดจะพังทลาย มีเจตนาให้ทุกสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นใกล้กัน การพิพากษาโลกนี้จะเกิดขึ้นอย่างเข้มข้นอย่างยิ่ง เท่าที่ฉันรักพวกเขา ชาวยิวไม่เคยบริสุทธิ์จากความโลภและการบงการ การตัดสิน สำหรับพวกเขาจะบรรลุวัตถุประสงค์สองประการ การที่พวกเขาปฏิเสธเราและการบงการในการจัดการธุรกิจด้วยการละทิ้งพันธสัญญาอย่างไม่ใส่ใจ ทรงสถาปนาไว้กับพวกเขาและต้องรับผิดชอบต่อเลือดของสรรพสัตว์ในโลกนี้ พวกเขาถูกตำหนิในเรื่องนี้ น่าตำหนิอย่างยิ่ง นี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งว่าทำไมพวกเขาถึงมาที่นี่เพื่อพิพากษา พวกเขาต้องนอนบนเตียงที่พวกเขาสร้างขึ้น ตกลงตอนนี้เราชัดเจนแล้วหรือยัง อืม ฉันคิดว่าอย่างนั้น แต่ฉันจะต้องอ่านทั้งหมดนี้อีกครั้ง คุณรู้ว่ามันเป็นอย่างไรกับฉัน ฉันไม่เข้าใจทันที อย่างน้อยคุณก็เข้าใจนะที่รัก ฉันเป็นหนี้คุณเช่นเดียวกับที่ฉันเป็นหนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณเช่นกัน ดูเหมือนจะไม่มีสัญญาณพิเศษใดๆสำหรับการปิติยินดี เว้นแต่ว่าคุณได้บอกฉันเกี่ยวกับไมอามี่แล้ว ไมอามี่ก็ไม่ต่างจากสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามและข่าวลือเรื่องสงคราม เนื่องจากความรู้ที่เพิ่มขึ้น ความเสียหายที่เกิดขึ้นจะยิ่งสับสน สับสนและทำลายล้างมากขึ้นกว่าเดิม ด้วยเหตุนี้จึงเป็นหนึ่งชั่วโมงที่ฉันถูกคาดหวังน้อยที่สุด ฉันคาดหวังกับคุณด้วยพระจันทร์และงานฉลองทั้งหมด นั่นควรเตือนคุณทันทีว่าไม่สามารถเป็นวันฉลองได้ เพราะคุณรอฉันอยู่ มันไม่ได้บอกว่าเมื่อฉันคาดหวังน้อยที่สุด ฉันจะมาหรอ นั่นเป็นคำใบ้ โอเค ตอนนี้มันขัดแย้งกับสิ่งที่ผู้คนพูดเกี่ยวกับการรู้เวลานัดหมาย ขออภัย โอ้พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นอธิปไตยอย่างแท้จริง จริงๆ แล้วฉันจะทำสิ่งต่างๆตามเวลาที่กำหนด แต่ฉันได้ตั้งใจที่จะยกเว้นความปิติยินดี แล้วเหตุใดคุณจึงมองหากำหนดเวลา อืม ฉันคิดว่าเพราะมันสมเหตุสมผลใช่ไหม ถูกต้องแล้ว และฉันก็สรุปได้ว่ามันไม่สมเหตุสมผล ดังนั้นผ่อนคลายและหยุดพยายามเดาฉันอีกครั้ง ฉันได้ให้ตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนแก่คุณแล้ว พักผ่อนในแคลนี้ โปรดอย่าหว่านความสับสน จงยึดมั่นในสิ่งที่เราให้ไว้เมื่อหลายปีก่อน พักอยู่ในนี้ หยุดมองหาเพื่อเดาว่าอะไรสมเหตุสมผลที่สุด พวกคุณทุกคนกำลังพยายามแก้ไขปัญหานี้ โดยใช้ดวงดาวและดวงจันทร์และเวลาที่กำหนดเป็นลูกดิ่งของคุณ โอ้พระเจ้า คุณไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะเท็จ ฉันชอบสิ่งที่คุณเรียกตัวเองว่าเจ้าสาวของฉัน และเจ้าบ่าวไม่ได้วางใจในความลับของพระองค์ต่อผู้หญิงหรือ มานี่สิที่รัก ฉันอยากจะจูบคุณ กอดคุณ และกำจัดความไม่เต็มใจของคุณออกไป โอ้ เมื่อไหร่ที่รักของฉัน คุณจะเชื่อใจฉัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา ฉันอยากให้คุณอ่านเรื่องนี้อีกครั้ง ซึมซับมันอย่างลึกซึ้ง จะมีหลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณเกี่ยวกับการเห็นฉันในความปิติยินดี อย่าปล่อยให้สิ่งนั้นข่มขู่คุณ จำไว้ว่า คุณมีชีวิตอยู่เพื่อให้ฉันพอใจ ไม่ใช่สิ่งที่คนมีการศึกษาและฉลาดคิด ทำให้มันเรียบง่าย วางใจในฉัน อย่าทำให้ตัวเองท้อถอยในการศึกษาพระคัมภีร์ ฉันไม่เคยสร้างคุณให้เป็นนักวิชาการ ฉันสร้างเธอให้เป็นคู่รัก นั่นควรจะชัดเจนสำหรับคุณมานานแล้ว ฉันชอบความคิดที่จะเจาะลึกการศึกษาเกี่ยวกับพระคัมภีร์ไบเบิล นี่คือสิ่งที่ฉันรอคอยจริงๆในสวรรค์ กำลังทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ใช่แล้ว ในสวรรค์จะปลอดภัย แต่บนโลกนี้ความรู้พองตัว แต่จิตกุศลเสริมสร้าง กล่าวอีกนัยหนึ่ง คุณจะปลอดภัยกว่าเล็กน้อย ไร้การศึกษา และพึ่งพาฉันเพื่อความเข้าใจ ฉันสามารถบอกแก่คุณได้ในเวลาอันสั้นจนไม่สามารถวัดได้ตามมาตรฐานของมนุษย์ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่สุดในความจริงที่ซับซ้อนที่สุด ในขณะที่คุณสามารถใช้เวลา สามสิบ ปีในการศึกษาภาษาฮีบรูและอาราเมอิก แต่ก็ยังขาดความเข้าใจ ดังนั้น จงวางใจในข้า อย่าพึ่งพาความเข้าใจของเจ้าเอง แล้วฉันจะชี้ทางแห่งความเข้าใจของเจ้า พรของฉันมีแด่คุณและเจ้าสาวของฉันทุกคนที่ได้เลือกหนทางแห่งความรักที่เรียบง่าย